ส่วนนี้เป็นการแข่งขันลอนโบว์คนพิการนานาชาติครับ Thailand Open Para Lawn Bowls International Championship ครับ ก็แข่งกัน 8-15 กรกฎาคมนะฮะ วันนี้เป็นพิธีปิดครับ ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ชูศักดิ์สิรินิน รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะฮะ เป็นประธานในพิธี พร้อมทั้งมิสจาริสบินติชาคารา ประธานสหพันธ์ลอนโบว์พิการเอเชีย คุณพิทักษ์พลขันธ์รองเลขาธิการคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย คุณไมตรีคงเรือง เลขาธิการสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย คุณประจวบเศรษฐการนานายกสมาคมกีฬาลอนโบว์คนพิการไทย และก็นักกีฬาจาก 6 ชาติในเอเชียครับ ทั้งฮ่องกง อินเดีย อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ แล้วก็เจ้าภาพไทยนะฮะ ผลงานครับ นักกีฬาไทยได้มา 5 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง ก็ต้องบอกว่ารายการนี้เป็นแมตช์อุ่นเครื่อง ก่อนที่เราจะไปแข่งในเอเชียนพาราเกมที่หางโจวประเทศจีนครับ